เฮ้ยเกาะใหญ่ข้างหน้า
เดี๋ยวพี่คิมทำเบ็ดนั่นหน่อยเดี๋ยวจะพังละ
อ่า มึงจับเหรอมึงจับเหรอ
เป็ดเหรอ ไม่มึงต้องให้วินทำไอไม่ใช่วินไอคิมทำให้
เบ็ดอะเบ็ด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 อยู่ไหนวะ
หรือว่ามึงเดี๋ยวมึงพูดถึงไอคิม
ผมก็พูดถึงพี่คิม
เฮ้ย เฮ้ยเกาะใหญ่ข้างหน้าเกาะใหญ่ข้าง
ไอแต่กูได้ยินเหมือนกู
เบ็ดเบ็ด
หน้า
มีมีโอเคสแคปมีเบ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่
มาอยู่ไหน
เฮ้ยช่วยพายหน่อยเห็นเกาะไหมข้างหน้า
เฮ้ยได้กระจกแล้วได้กระจกแล้วทุกคน
ไปเด
เกาะเบลเลอร์เลยอะข้างหน้า
ตกน้ำใช่โอ้กระจก4 อันใครมีทรายอีก2วะ
ผมเก็บไปในกล่องหมดแล้วอะ
ทรายมันหมดแล้วดิ ทรายไปหมดแล้วอ่ะ พี่เกณฑ์เราต้องจอดของอีกสักรอบว่ะเพื่อจะหาทราย
เฮ้ยปกติจำได้เลยแล้วคนเป็นเชฟต้องเป็นไอซันนี่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วไอวินเป็นเชฟแทน
เออ
ผมทำนี่เนี่ยผมตกปลาด้วยเนี่ย อุ้ยโอ้อะไรตกวะ
ทำสอนนะพี่
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มันต้องช่วยกันทำไหม คนมันเยอะ
เฮ้ยมีไม้พายไหมขอไม้พายหน่อยดิ
พี่มอสจะสร้างเลยเหรอ ชั้นสองอ่ะ
สร้างไอ้นี่ทำ GPS
อ๋อ
เฮ้ยเอาไม้เติมฟืนหน่อยดิ
เติมอยู่
หมด
ก็ไล่เติมอยู่
พี่เคนเติมเตาเผาให้ผมหน่อย
ไม่พี่เคนตอบมันได้ไงเอาไม้เติมปืนเนี่ย
ฮะ
ไม่เติมปืน
พี่เคนตอบมาได้ไงวะ
ไม่เติมเฟส
เอาไม้เติมปืนนี่คือที่อะไรวะ
กูจะไปรู้อ่ะตอบได้ไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
แต่จริงๆฟังแล้วมันก็ดูโง่ดี
เฮ้ยครับสมอรอเลย
เฮ้ยแบ่งไม้ไหมผมหน่อยได้ปะสักแตกหนึ่ง
สมอสมอ
เอาไว้ย่างเผื่อของหมดอ่ะ
ไม้มีสี่อันอะ
มี
ไม้มีน้อยมาก
เออ
เอาเกียร์เอาเกียร์
แต่ เอาสี่อันไปก่อนใบไม้อะดรอปให้ละ
มีเท่าไหร่เอาให้หมดเลย
สมอ สมอ
สมอได้ยังถึงเกาะแล้ว
ได้เร็วได้เร็วเจาะพื้นเจาะพื้นให้กูหน่อยอันใหญ่
นี่เป็นเอานี่เป็น
Thank you
เจาะพื้นให้กูหน่อย
เจาะพื้น
โอ้โหพี่สันไอ้เหี้ยกล่องอย่างเยอะไอ้สัตว์ทีละอัน
เอาขวาน เจาะ เอาขวานไหนเจาะตรงไหนอะ
เอาอยู่ข้างในก่อนไหม
มันเจาะไม่ได้
เดี๋ยวเจาะให้เดี๋ยวเจาะให้ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
กูมี10 อันไง กูเก็บไว้ครับของ
เจาะตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้เลย
มาเจาะยังไงวะมันต้องใช้
นี่
ทุบทิ้งทุบทิ้ง
ขวานอะ เอา
อีกทุบอีกทุบอีก
ใครสร้างชั้นสองวะ
เออ
พี่มอสไง เนี่ยไอตรง
โอเคนั่นแหละไม้หายไปไหนวินมึงดู
ไม้เขาขาดกันอยู่พี่มอสสร้างทั้งสองลืมไปเลย
อืม เย้
แต่ว่าไม้กูหาเองกูต้องมาขอพวกมึงเหรอ
เอาลงแล้วเอาลงแล้วเอาลงแล้ว
ไม่ก็เราอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอพี่
ก็แบ่งกัน
<laughs> กูหา
ไม่
ถ้างั้น
อาหารผมหาเอง
มา
เอางี้นะถ้างั้นอาหารหาเองนะพี่มอสนะ
อาหารผมหาเอง อาหารที่ผมหาเองเนี่ยไอ้ไอ้ซัน
แร่เหล็กไม่ต้องเอานะ
ฮะ
กูก็หามาเหล็กอะ
แร่เหล็กก็หาเอง
ไม่เรา
ก็ใช่ไงก็ช่วยๆกันไง
ควรทำสิ่งที่มีประโยชน์ก่อนพี่
ใช่
ข้างล่างมี อุ้ยเชี่ยอุ้ย
พี่อย่าไปทำตามไปวินดิพี่มอส
ฮะ <laughs> กูทำอะไรผิดวะไอ้เหี้ยอาหารกูก็ไม่กินน้ำกูก็ไม่กินเดี๋ยวกูหาให้ด้วย
วิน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 
เฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยตกน้ำ
วิน
ฮะ
เฮ้ยเจอสายแล้ว
เอาไปคนละขวด พี่เคน
ฮะ
เออแจ๋ว
เอา
แจ๋วจัมโบจับบี
อุ้ยอุ้ย
สันสัน
ใครอยากได้แก้วเฮียนี่กูไม่เอาละทิ้งเลย
อะไรอ่ะ เออ
ใครลงไปเลยนะเซฟอยู่ไหน
เฮ้ย งั้นกูขอละกัน
หึ
นี่
นี่เอานี่ไป
ถัง
เดี๋ยวมา
เก็บมาเยอะเลย
ออกซิเจนทำได้ไหม
ทำได้พี่แป๊บนึง
ทำให้หน่อยได้ปะจะได้ลงไป
เดี๋ยวดูแป๊บนึงว่าคราฟยังไง
ถ้าขาดขวดเดี๋ยวกูเอาขวดของกูให้ก็ได้ กูไม่กินแล้วน้ำอ่ะ
เอ้ย ขวดเอามาอันนึงพี่
เอาไปเลยกูจะเอาที่ดำน้ำ
เฮ้ยทำไมกูตกปลาใส่หินแล้วกูหาปลาจากหินได้วะเนี่ย
เดี๋ยวใส่ไม้ให้ในเตาเผา
เดี๋ยวนี้ปลามันอยู่ในหินแล้วเหรอ
ไอ้ที่ ไอ้น้ำที่ทำน้ำมันใหญ่ทำได้ยังอ่ะ
มัน
เนี่ย
เฮ้ยแต่
ต้องคราฟกระจกนี่ใช่ปะ
พี่มาหาทรายอยู่
หอกกูจะพังแล้วว่ะหอกเหล็กทำได้ไหม
ทำได้
หอกเหล็กทำได้พี่
เหล็กเหลือ
หมายถึงว่ามีของทำพอปะ
มีเหล็กอยู่ได้ฟาร์มให้อยู่
มีนะโอเค
โป๊หนึ่งอันเหล็กสองก้อน
เดี๋ยวจะลงไปฟาร์มละ
ไม่พี่เคนพอดีเลยมันเหลือมันตอนแรกนึกว่าใช้สองอันมันใช้เดียว
อันนี้ต้นไม้ตัดได้ป่ะข้าง
โอเค
เอาพี่อันนี้ด้วย
บนเนี่ยต้นมะพร้าวมันตัดได้ป่ะวะ
เจ๋ว
ลองไปชี้ดูอ่ะพันมันจะมีขึ้นว่าตัดได้หรือไม่ได้
เดี๋ยวผมดูไอ้นี่คาบอันนี้ได้ยัง
เออตัดได้ตัดได้ได้ไม้ด้วย
เอ้ยคาบได้แล้วพี่มีพลาสติกอีกอันไหมพลาสติก
ออกซิเจนคือใช้ทีเดียวพังใช่ไหม
ใช่มันสะสมมันใช้เรื่อยๆพี่มีพลาสติกไหมพี่เคน
น้ำนี่เติมจากไหนอะพี่กิม
ฮะ
ฮะมีพลาสติกไหมน้ำอ่ะ
มีอะไรนะ
โอ้ย
เติมจากทะเลพี่
พลาสติก18 อัน drop ไปละ
กูจะตบมึงให้ตายเลยไอ้แมวเวน
พี่รอแป๊บนึง อ่ะ
อันนี้ก็มีเนี่ยเอาไปหินเต็มเลยกูลืมดูเลยเต็
<laughs> ใจะเย็นพี่มอส
เหี้ยทะเลาะกับแมว
มกราฟเลย
ไอ้สัตว์แม่กระโดดมา
สมเพศอะ
เหี้ยของเต็ม
ข่วน เนี่ยไอ้
กูมีเต็มกราฟเลยกูลืมดู
เอ้ยพี่มอสเก่งเว้ยพี่มอ
เอ้ยผมตัดไม้อยู่ข้างบนนะนึง
ผมเผาก่อนผมเผา
สจะตบแมวเว้ย
โอ้ยหิน
มันแบ่งครึ่งของยังไงอะ
เดี๋ยวอ่ะ
คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาลากคลิกขวาลากมันออกทีละชิ้นมันไม่มีแบ่งครึ่ง
เฮ้ยกูลืม หอกจะพังแล้วขอหน่อยได้ไหมห
อ่ะ
หอก
อกเหล็ก
ไอ้พี่ฆ่าฉลามไปแล้ว
เฮ้ย
ทำไมปลาตัวเล็กมันมีเยอะจังวะทะเลเหี้ยเนี่ย
เวอร์ว่ะ
ผมครับก่อน
เฮ้ยได้ไข่มุกมาเพิ่มแล้ว
หอก
เฮ้ยม
เบคอึน
งกินอะไรเนี่ยนก
ไปกินเมล็ดพี่ที่เราปลูก
เจาะมั่วเลย
ตีเอ้ยแทงมันเอาเนื้อไก่มา
มันรอดไปได้
เออไอ้เหี้ย
พี่เคนพี่เคน
ฆ่านกได้เนื้อไก่
แทงอะไรแทงนกเอาเนื้อไก่ไอ้เหี้ยนะ
<laughs>
น่องไก่อะน่องไก่อะไอ้เนี่ย
พี่เคน อันนี้
โอเคแจ๋วเดี๋ยว
ได้น่องไก่
มึงทำอะไรของมึง
ทำอะไร
มึงทำอะไรของมึงมึงอ่าน
ลงไปเลย
มึงทำอะไรของมึง แม่งทำลูกธนูเหล็กให้กูไอ้สัสแล้วกูจะเอาไปใช้ยังไง
ลงไป
มันคล้ายๆกันเนี่ยว่ะ
ค้าผิดอันนี้เหมือนกูเลยไอ้เหี้ย
ลงไปเล่นเลย
แต่มันเดี๋ยวมันก็ได้ใช้
แล้วเหรอ
ไปครับ
เก็บไว้
เออ
ธนูไว้ยิง
เฮ้ย
ครับก่อน
นกอะ
อาหารปลาตัวเล็กเอาใครเอาปลาตัวเล็กไปกินหน่อยดิมันมีเยอะเกินไปแล้วว่ะ
เอาพี่
เอามา
เอามา
กลับไปแล้วพี่กลับไปแล้ว
โอเค thank you
เนี่ยในกล่องอ่ะ
พร้อมกินอ่ะตอนเนี้ย
ปลาตัวเล็กอันไหนตัวเล็ก18ตัวนี่ <laughs> มาถึง
18 ตัว
เหมาหมดเลยกันนะ 18ตัว
เอามาให้ผมกินด้วย
เอ้ยพี่มอสอยู่ไหน
เฮ้ยเหลืออยู่เหลือ15 ตัว
ฮะ
พี่มอสอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างใต้น้ำ
ปลาเฮอร์ลิงปลา
มาเอา
เอาล่ะกูพร้อมแล้ว
อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ว่าจะอยู่ใต้น้ำตลอดชีวิตแหละ
ต้องไปหาสาหร่าย
โอเค
เฮ้ยดีเรือ
สวยเลย
โล่งเลยอะทีเนี้ย
ปลาแซลมอนนี่ดีเปล่าวะ
เออ
ดีก็เก็บไว้ก่อนนะ
อ่ะ ของมาฝากอ่ะ
อันไหนแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
เตาใหญ่ผมเอาไว้
พี่มอสอยู่ไหน
ย่างปลาตัวใหญ่อย่างเดียวเลยเนาะ
พี่มอสอยู่ไหนนี่อันนี้พี่
ไงเนี่ย
ลาฟิเซียลิส กูดูก่อนว่า
อะไรอะ โยนอะไรให้กูอะ
ปลามันมีระดับอะไรบ้าง
ขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำ
ไม่เห็นมีอะ
ผมโยนขวดน้ำไปพี่แล้วนี่อยู่บนพื้นนี่นี่นี่ นี่ไอ้ท่านเห็นปะ
โยนทางขวา
เห็นแล้ว
เออ
เอ๊ะ
อยู่ยัง
อ่ะแร่เหล็ก
ไอ้เหี้ยไม่ทำไม
พลาสติก
ไอ้ยี่ซัน
ตรงนี้ไม่มีเหล็กเลยวะ
ครับ
พี่มอสโยนพี่มอส
หืม
ยืนนู่นกูเห็นพี่มอสโยนตรงนี่
ฟิช เซียลิส
เออบัก ไอ้สัตว์กูก็เห็นมึงโยน
เนี่ยเด็ก
เฮ้ย
โยนก่อนเลย
เก็บดิ
เกมนี้มีคอยคิงด้วยเหรอ
อาทราย
ฮะ
โอเคพี่ขอก่อนนะขอเต็ม
เกมนี้มีคอยคิงด้วยเหรอ
คืออะไรวะ
ให้พี่เอาไม้ไป
คอยคิงอ่ะตัวในโปเก
ใน
คอยคิง
มอนอ่ะ
โปเกมอนไอ้เหี้ย
อ๋อไม่รู้จัก
ตัวปลาทอง
อ๋อ
ไอ้ปลาทองหนวดอะหนวดมีหนวด
ดูละ ไม่รู้ชื่อไง แต่เคยเห็นอยู่
เออปลาที่มันร่างสุดท้ายเป็นมังกรอ่ะปลาโง่
เนี่ยของ drop เต็มเลย
เฮ้ย
ตอนนี้
นี่ของเต็มเลยเนี่ยทำไมไม่เก็บก่อนนะ
ได้ผ้าเช็ดตีนอีกแล้วเหรอเมื่อกี้สีแดงนี่สีน้ำตาล
ไม่รู้ผมเปิดได้ที่
มันเป็นของตกแต่งที่มันเป็น
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
เฟอร์นิเจอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์
ไม้ใครอะขอนะ
นี่
เออกูใส่ไว้เองละ20 อันอะใส่ไปเลย
อ่า
มีใครขาดอะไรอีกไหมอ๋อที่ทำไอ้นี่คือที่ทำน้ำ
drop แล้ว นี่
เฮ้ยมันมีต้นมะพร้าวอีกต้นเนี่ยกูไปตัดไม้กัน
โอเค
ไหนวะไอที่ผมเปิดเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ
เก็บของไปด้วย
มันไม่มันจะเข้าไปอยู่ในสูตร craft ซันไอเซฟมันจะเข้าไปอยู่ในสูตร craft มันเป็นของสูตรมันเป็นสูตร craft
เอาไปเอาปลาไปดิ
อ่ะใส่ไว้ในกล่องเลยกูตอกก่อน ที่กูเจอปลาหลายสายพันธุ์เลยเว้ย
เก็บได้แต่หินมา
เดี๋ยวไปตัดต้นไม้กันไปนึงนะ
เออมันไม่ค่อยมีเหล็กเลยผมได้หินมา13 อันเนี่ย
เอ้ยเหล็กไม่เป็นไรเหล็กเซฟเก็บไปเยอะอยู่ตอนนั้นตานั่น
เฮ้ยนี่แซลมอนมันเป็นปลาหายากเหรอวะเนี่ย
แต่หินก็เก็บไปเพิ่มก็ได้เนาะ มันน่าจะใช้อยู่
เก็บมาเลยพี่ผม
โอ้โหเอาเนี่ยแซลมอนมันเป็นปลาตัวใหญ่เว้ย
เอ้ย
ไอ
เหล็กเหลืออีก้ก้อนหนึ่ง
ปลาดุกก็ตัวใหญ่โอ้ยเจ็บ
อุ้ยสองตัวเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะผมตัดไม้ในก่ออยู่
พอ เข้าใจไหมพอ คำว่าพอเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยตัวกูเนี่ยมีแต่แผลมึงเนี่ย
เปลือก หอยผมใส่ไว้ในกล่องนะเปลือกหอยอะ
ไอสัตว์กินให้จุใจกูบอกแค่นี้แหละ หมดแล้วก็จบ
ไปเลยไป
อุ้ยกูโดนสองตัวลุมแก๊ง
นั่นเลยขวดนึงกินได้แบบเต็มที่
กูกำลังจะไปหว่าแล้วเฮ้ยเกือบตาย
ผมตัวไม่เนียนอ่ะพี่เคน
ไอ้พี่เคน
ฮะไม่เนียนมันไม่เชื่อว่ากูเป็นฉลามเหมือนพวกมัน
แม่งเต็มเลย พี่เคนอันนี้ทิ้งเลยไหมเนี่ยไอเครื่องกรอง
กล้อง
ทิ้งไว้กล่องแร่อะซัน
น้ำเก่าเนี่ย
เครื่องกรองน้ำเก่าเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอาก่อน
ทิ้งเลยก็ได้เอาใช้ใหม่อย่างเดียวเลย
เนี่ยกล่อง
มันเล่น third person ได้ปะเนี่ย
บนนั่นแหละอ่ะ
เล่นได้
ไม่รู้อ่ะทำไงอ่ะ
มันเพิ่งเปลี่ยนมั้งรู้สึกผมจำไม่ได้ว่ากดปุ่มไหนนี่ไงกด M หรือกดไอ้นี่กดตัวไอ้อะไรนะมอม้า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 
F1 วะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
อุ้ยเหี้ยโคตรกากเลย
โคตรกากเลยเป็น third person ที่กระจอกที่สุดตั้งแต่กูเคยเห็นมา
อันนี้ไงพี่ third person แบบ Minecraft ไง
ไม่มาครับอ่ะเนี่ยมาครับดูดีกว่าเนี่ย
Minecraft ยังดูดีกว่า Minecraft ยังดูดีกว่า
ใช่เหรอ
กล้องกระตุกแล้วเนี่ย
ไปเติมไม้ใส่เตาไว้ก็ได้นะถ้าใครมีไม้เหลือ
เฮ้ย
ไม่มีไม้ตอนนี้ไม้หมด
ปลามัน
เออ
แท
ล้นว่ะ
หมดแล้วเหมือนกันว่ะ
งนกไม่ทัน
มีอยู่มีอยู่
เติมใส่เตาหลอมหน่อยเตาหลอมหน่อยจะได้
ไม่ใช่
อุ้ยจะตายเลยว่ะลืม
หลอมแร่ไว้ใช้
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บโอเค
อ่ะเติมแล้วเติมแล้วตลอด
<laughs> กูบอกเลยใครไม่เติมน้ำคราวนี้นะชัดเจน
โอ
เอาออกดีกว่า
้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยฉลามไล่กูสองตัวกูโดดปุ๊บอ้าวแม่งกัดกูกลางอากาศ
เกะกะ
ไม่ไม่เกี่ยวนะน้ำกูเต็มขวดตอนเนี้ยกูไม่ยุ่งเลยตอนนี้
เกาะ เกาะนี้น่าจะไม่มีที่อะไรละ
เดี๋ยวกูเติมก่อนกูเอาเต็มขวดก่อน ใครมีขวดเปล่าว่าฝากเติมไปดิ
เต็ม
กูตักน้ำไอ้นี่มาแล้วมันไอ้นี่
มันต้องมีขวดเปล่าไว้สักขวดหนึ่งนะเอาไว้แบบเติม
นี่ไง
เอาแก้วดิ
น้ำมาเติม
ไม่ผมเก็บแก้วไว้เออ
แก้วไว้ตัก
อ๋อ
เก็บแก้วไว้
ฝากไปวันนี้เลย
เอาน้ำใส่ขวดแล้วแก้วไว้ตักน้ำเติม
แม่งกูไม่มีว่ะกูเติมน้ำไม่ได้กูขอโทษนะกูยอมรับแล้วกูไม่มีที่อะไรให้เติมน้ำแล้วตอนเนี้ย
เอ้ยมีอยู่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  มีอยู่มีอยู่
พวกมึงต้องเติมกันเองละ
มีอยู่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 
ไอ้
เดี๋ยวต้องทำอีกขวดหนึ่งอ่ะ
ไม่พี่เอาแก้วดิแก้วธรรมดาไว้ตักน้ำ
แก้ว
แก้ธรรมดาก็ได้พี่ตักหลายๆรอบเอา
ประเด็นคือกูจำไม่ได้แล้วกูโยนทิ้งไว้แถวไหนแต่กูโยนบนเรือนี่แหละ แต่กูจำไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยฉลามโอ้โหแม่งกัดสองตัว
อันเนี้ย
ไม่ทัน
ตอนนี้อาหารเราเหลือๆเลย
เกาะ
ไปเลยไหม
ใช่
ไม่มีอะไรละไปดีกว่าไป
เกาะไม่มีอะไรแล้ว
เก็บยังไงวะ
สมอขึ้นกดมองแล้วกดนะ
อ๋อโอเคเก็บละ
โอเค หมุนไปเรือออกโอเค
โอ้เลือดอาบเลยห่ากู
เอาใคร
โลเฟ่ไอ้เหี้ย
สาดเลยนะ
เอ้ยใคร
โอเค
เอาไอ้ธงวัดลมอ๋อธงวัดลมอยู่นี่
ทำที่ย่างเพิ่มไหม
ฝากเติมน้ำด้วย
ไม่พอแค่นี้พอละแค่นี้พอละพอดีแล้ว
เอาไหมกูทำไม่ได้แล้วกูทำไม่ได้แล้วมันมีเหล็ก
นี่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 
พอละพอละพอละ
เยอะแล้วนะ
ถ้าจะทำมันใหญ่ดีกว่า
เอาทำเบ็ดมาให้ก็ได้ทำถ้างั้นทำเบ็ดมา
อันใหญ่ไงหมายถึงอันใหญ่ไงแล้วพังอันเก่าทิ้งเลย
ทำเบ็ดมาหน่อย กิม
อันใหญ่ทำอะไรนะ
เบ็ดเหล็กอะเบ็ดเหล็ก
เล็กโอเค
มันทำมันใหญ่มันก็ได้ไปกิน
เฮ้ยขวาเหมือนมีเกาะใหญ่เลย
ไปปะล่ะไปเกาะใหญ่
เออเนี่ยไป
ไปขวา
เออใช่
ก่อนเนี่ยขวา
เกาะใหญ่
ขวามี
ขวามันก่อน
ไป
เงาเลย
หมุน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 
เฮ้ย ใครเขาก่อกวนกูวะเหี้ย
แย่งหมุน <laughs> ไอ้คิมกูเห็นอยู่ ไหนต้องการไม้10 อันใช่ไหมโอ้โหกูเก็บมาตั้งนานเพิ่งได้3ไอ้สัตว์
ใช่ใช่ ผม
กูนึกว่าได้เยอะแล้ว
ไม่มีเลย
เอาไป3ก่อน
พาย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 
แถวนี้ไม่มีไม้เลยใช่ไหม
ลอยเต็งเต็ง
เอ้ยผมทำโคมไฟเพิ่มเลยดีกว่ามันมืด
เอาไม้กี่อันเนี่ย
เฮียแม่งไม่มีความเป็นโซนอะไรสักอย่างอ่ะคือแม่งแบบโคตรรกอ่ะ
เอามา10 อัน 10อัน
เมื่อกี้พี่อ่ะ
กูบอกเลย
กองกองรวม
มีอยู่ 7อ่ะ
ในที่ย่างอันใหญ่อะย่างอันใหญ่ลอง
กันอย่าค่อยจากไป
มีอยู่7อ่ะทิ้งไปแล้วเนี่ยอยู่เนี่ยไม้นี่นี่นี่
อยู่ไหน อยู่ไหนไหนเอาโอเค เฮ้ยครบแล้วพี่
เอาล่ะเราจะปลูกต้นไม้บนเรือละ
ได้แล้ว ไว้ตรงนี้เลยตรงนี้
ตรงนี้ก่อน
ไอ้เหี้ยปลาหายไปไหนหมดวะ
แล้วก็เดี๋ยวไปเอ
ตายหมดบ้าน
เดี๋ยวกูเติมให้เดี๋ยวกูเติมให้
ามะพร้าวมาปลูก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเกาะ หันใบเรือไปขวาดิ
เฮ้ยฉลาม
เรือไปขวาโอเคขวาแล้ว
เดี๋ยวกูใส่อาหารเข้าไป
กูกิน
อ้าวชิบหายแล้วปลูกไงแล้วเนี่ย
ไอ้ฉลามมันกัดอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ต้องเป็นเมล็ดเหรอวะ
กูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธ
เดี๋ยว
แตก
อ้าวมะพร้าวปลูกไม่ได้
ไม่เป็นไร ทำไม
ทำไม
เฮ้ยถ้าเต็มเอาสมอลงเลย
พามซีดอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วได้ละได้ละได้ละ
ถ้ามาพี่เคนผมให้ผมไม่รู้ผมทำมาทำไม
โอเค
เฮ้ยเอาสมอลงเลยเอา
ปลูกต้นไม้ละ
พี่
ไหน
สมอลง
ไม่รู้จะทำมาทำไม
เออโอ้โหเสียดายขวดไปเนี่ย
แซลมอนไม่ตอบยากที่หายเลย
สมอลงสมอลงลงสมอลงแล้วโอเค
อ๋อนี่ไม่ได้
เฮ้ยไอ้เกาะ
เดี๋ยวใช้ขวาน
โอ้ก่อใหญ่อยู่นะ
ก่อนนี้มีหมีปะเนี่ย
เฮ้ยมีมาไอหมูป่าอุ้ยเป็นพุ่งแรงมากเอาป่ะเอาป่ะ
เออ เออเอาหมูเออนั่นแหละเอ
ไอพี่เคนมาได้หน้ากากหมูป่าแล้ว
เอา
า
พี่ได้หน้ากาก
เฮ้ยมี trader trading ด้วย
เทรดเดอร์
อุ้ยกูโดนกูโดนกูโดนช่วยกูหน่อยช่วยกูที
เทรดเดอร์ ยุคไหน
ที่อยู่
นี่ไง
เนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ทิปตูด
อ๋อเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันเป่ากูมาแล้ว
เออไปแล้ว
เฮ้ยผมขอดู trader หน่อยพี่ว่าผมอยู่
อุ้ยกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูจะตายละกูจะตายละกูจะตายละ
โยรัน เดี๋ยวพี่จัดการ
หนีลงน้ำเลยพี่หนีลงน้ำเลย
มีเทรดเดอร์ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยยุค
เออมี
มีช่วงนี้มี trader
ช่วยกันช่วยกันตีไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้วกูจะไปหวานแล้วไอ้สัตว์
เนี่ยผมตีอยู่ ผมตีอยู่
เออไปไป
ตีอยู่ ตีอยู่ตีอยู่ผมตีอยู่
ไอ้เหี้ยใครจะได้หัวไป
เฮ้ยได้หนังได้หนัง
ตีอยู่ผมตีอยู่
หัวไม่ได้
เฮ้ยไม้หมดว่ะ
กูมีเยอะกูมีเยอะวินกูมีเยอะ
ใช่ไงไม้หมด
ไม่
ไอวินเอาขวานมาแล้วเอาขวานมาแล้ว
เนี่ย trading อะ
คนฆ่าเขาจะได้หัวนะ
เฮ้ยเจอแล้วพี่เคนร้านค้าผมเจอร้านค้าแล้ว
นะคะอะไรอยู่ไหน
เนี่ย trading อยู่นี่
ร้านค้าเอาโพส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 
อยู่ตรงไหนวะ
นี่ไงตัดในเกาะนี่เลยเฮ้ยกวาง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 พี่เคนกวาง
เออตามมาดิมันจะมีแสงอยู่
อ๋อเห็นละ ไอสัตว์ตรงนี้มันคือตรงไหนเนี่ยไอเวน
กวางหรือขี้อะไรวะ เนี่ยพี่กระโดดเห็นผม
มองสูงสูงอ่ะแล้วจะเห็นมีแสง
ให้ตายเถอะ กำลังไป
เฮ้ย
แสงอ่ะ
เออ
สบายเกินไปละ
ไอวินไม้อยู่ในกล่องนี้นะวิน
อุ้ยโอ้พี่เคนโคตรดี
ในกล่องไม้กล่องแรกนะ
มันขายใช้อะไรซื้อ
นี่ไงไอวินเบ็ด
ไข่ไม้
มันขายสูตร craft ด้วยมันขายเข็มทิศด้วย
โบ
นี่ไงวินเบ็ด
เอาจริงป่ะ
ไท
เบ็ดเหรอ
แทสคิวบ
เออ
มันต้องไอ้
กองขยะ
พี่เคน
นี่จั
เราเอาปลามาขายแล้วเอาปลามา
บปลาให้ได้
แล้วกองขยะต้องเอาไป trade coin อีกได้พริกได้อะไรเนี่ย
ปลาหายาก
ไอพวกนี้มันมีในไอพวกนี้มันมีในเกาะอะ
แล้วก็ receipt ตู้เสื้อผ้า compass
ไม่ มีเข็มทิศด้วยอยากได้เข็มทิศว่ะ
เป็น tic-tac-toe อ่ะ tic-tac-toe
tic-tac-toe อยู่ไหนวะ
โอ้โห
นี่เครื่องเล่นพี่ tier 2พี่อยู่ tier 2พี่ลองกด tier 2 tier 3เลย T1 T2
อันนั้นไอ้บ้านที่มีไฟมันคือเฮียอะไรวะนะ
โหยเต็มเลย
ร้าน
เฮ้ย
มีหมวก
ค้า
พี่เคน
มีอะไรด้วย
ร้านค้า
เราสามารถทำสะพานข้ามเรือได้ไหมมี
ฮะ
surfboard ด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีหมวก
สะพานข้ามเรือคือยังไงวะ
เอสด้วย
มี snow
มีนี่ไงมีสะพานแบบเอาไว้ต่อสะพานเปิดปิดอ่ะ
ไอ้ snowmobile ด้วยนะ
อ๋อแบบต่อข้ามไปเรือแบบแยกเรือกันนะเฮียแจ๋วว่ะ
เออ ใช่มีหมวกดำน้ำด้วย diving
ตู้เย็นด้วย
helmet
ไม่ ดู
Can store food and any else ก็คือ
ในเซลล์ดิ
สามารถเก็บอาหารได้ไม่อั้นเลยเหรอ
โอ้ พี่เคนแล้วดูสิ่งที่เราต้องเอามาขายดิ
ฮะ
เออไอ้เหี้ยมันมีเหี้ย
เออมันมีอะไร
ปลา
อะไรวะเนี่ย
ก็ไม่รู้อะ
ปลาหายากอะ
Trash cube
ปลาหายาก
ไอ้สัตว์ ปลาหมึกแบบเนี้ย
sunglass diving helmet เนี่ยน่าสนใจ
มันต้องใช้เหยื่อแน่เลยพวกปลาพวกนั้นอ่ะ
เหี้ยอะไร
เออ เอ้ยนี่ไงพี่เคนนี่ไงพี่เคน
surfboard เหรอ surfboard มันทำอะไรอะ ฮะ
พี่เคน simple fishing bait นี่ไง
อยู่ตรงไหนอะ
tier 1อ่ะอันบน
ใช่
tier 1 อันแรกเลย
อันแรกเลย มันต้องเอา
ก็ใช่ไง
แล้วเอาแท็ก
มันต้อง
แล้ว
เอาไอวินมา
อ๋อ
ขยะ
trash cube มันหาจากไหนก็ไม่รู้อะ
ขาย
มันต้องไอ้นี่รู้เปล่าทำยังไง
ทำไง
อ่ามึงต้องไป research recycle ขึ้นมา
เฮ้ยพี่ อันนี้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อลงรีไซเคิลพี่เคนต้องเข้าเนื้อเรื่อง
ปลาใช่ไหมขายอะ
เออ
เฮ้ยกวางมันจะตีผมไหมเนี่ยไอ
เออแล้วก็เอาเศษเหล็กอะไปยัดใส่
ไม่รู้ว่ามันวิ่งอยู่อะ
พี่เคน
แล้วมันก็จะเป็น trash cube
ฮะ
พี่เคน
ต้องเข้าเนื้อเรื่องพี่เคนรีไซเคิลอ่ะ
พี่เคน
โอเค
เอฟ
งั้นก็เดี๋ยว
พี่
ไอที่เหมือนลามันจะดีดหรือไหมวะ
เข้าเนื้อเรื่องก็ได้ แล้วกูเจอปลาแปลกๆปลาระเบิดแล้วปลาเลยเนี่ย อุ้ยปลาระเบิดจริงว่ะ
ลูกชิ้นเหรอพี่
อ๋อ มันต้องใช้
เฮ้ยพี่เคนปลา
ไม่ใช่
ธนูยิง
ปักเป้าพี่เคนมันคือปลาปักเป้าถ้าพี่เคน
เออ
ทำพี่เคนฆ่าได้มันจะ
เฮ้ย
drop
มัน
จะได้ gunpowder
ผงระเบิดผงระเบิดเอามาทำปืนได้พี่
อ้าวเนี่ยก็
เฮ้ยฉลามกัดเรือมันจะหมดแล้วนะไอ้เหี้ย
กูฆ่าได้หรือมันระเบิดเองวะไม่รู้อ่ะ
เออ ไปหกแผ่นละ
ทำอะไรรวยไม้อยู่
อุ้ยเจ็บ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 
มึงไม่มีหอกกับวิน
ไม่มี
กูก็ไม่มีกูนั่งทำของกูไม่ใช่สายสู้ไง
ทำหอกไม้ดิธรรมดาก็ได้แทงมันนะ
เออ
อ้าวเลื่อนลดเรื่อยๆเลย
แทงมันกัดที่สองตัวกูก็เลยขี้เกียจ
แทงตัวหนึ่งก่อนก็ได้
พี่เคนติดพิษแล้วพี่เคนติดพิษแล้วนั่น
เออ
เออ
เรดเบอร์รี่
ต้องแทงแล้วก็ถอยออกมาแทงแล้วก็ถอย
อือฮึ
ทำไมถึงทำมันนะ เอาก็บอกสิ
พี่เคน
โอเคว่าไง
เฮ้ย
ทำแล้ว
มึงกระโดดไปแล้ว
โอเค
ผมฟาร์มเรือ
ไงไอ้เหี้ย
ใกล้ๆ
ไปผมฟาร์ม
กูจะ
นี้นี่ใกล้ๆมี
เรือไปที่นั่นแล้ว
กระโดดมาแทง
ไม่ใช่เหรอเนี่ย
แล้ว
อยู่
ใช่ป่ะ
ไม่ต้องเป็นสีฟ้าพี่เนื้อเรื่องต้องสีฟ้าสี
ผมจะรู้ไหมอ่ะ
ไม่
อ๋อแล้วสีฟ้า
เขียวคือที่ซื้อของสีเขียวซื้อของเอาโพส
ไม่ใกล้ๆใกล้ๆนี้คือที่เราเพิ่งออกมาพี่
เอาโพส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 
อ้าวแม่งแดกสองที่เฮ้ยฉลามแดกแล้ว
ฉลามบู
ขยะมันขยะ ให้สลามมันไม่ขยายเผ่าพันธุ์เหรอวะสัก10 ตัว
เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่เราจะได้เล่นแบบยากๆหน่อยอย่างนี้มันง่ายไปอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยสภาพ
ไอ้เฮียนี่ทำแต่อาหารแล้วบอกง่ายไป
เออ
อ้าวจัง
เฮีย
ใคร drop เฮ้ยใคร
ไปนะไปนะกำลังไปอยู่
drop พลาสติก20 อันไอสัตว์ มึงทำอย่างนั้นทำไม
แบบ
มีคน drop พลาสติก20อัน แกทำอย่างนั้นทำไมนะให้ตายเถอะ
เอามาพี่เอามาเลยพี่พลาสติกพลาสติกเอามาผมขยายเรือให้
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บไว้ในกล่อง
โอเคต้นแบบ
กูอยู่นิ่ง
ไม่ไม่ไม่เราไปผิดทาง
เราต้องไปสี
ไหน
ฟ้านะพี่ถูกแล้วมันจะเฉียงขึ้น
อยู่ซ้ายแล้วไม่เห็นนะ
มันอยู่เฉียงขึ้นเรากำลังหันไปเรือไปเฉียงขึ้นอยู่นะพี่
ใช่เราอย่ารีบดิพี่เราไม่มีพังงาเรือ
ใช่
ๆพังงาเรือคืออะไรวะ
อ๋อเดี๋ยวมัน
มันอยู่ที่เรา
มันมีเครื่องยนต์
เดี๋ยวเราก็ได้
มันอยู่ที่เราหันด้วยอยู่ที่โต๊ะที่เราวางอ่ะ
อืม ใช่มันพี่มันต้องเอียงใช่มันต้องเฉียง
ใช่ไหม เออมันอยู่โต๊ะที่เราวางมันไม่หันตามนะ
มันไม่หันตามใช่
ใช่พี่เคน พี่เคนมีความรู้จริง
พังงาเรือคือเหี้ยวะ
เออไอ้นี่ดูไม่มีการศึกษาเลย
ฟังไง
นี่ไง
ไอ้เหี้ยนี่ดูวันพีซนะ
เออไอ้เอ้ยจบแล้วพังงาเรือ พังงาที่มันเหมือนงาช้างอ่ะ
เออ
อืม
เข้าใจป่ะวิน
พังงากูนึกถึงไอ้เนี่ยจังหวัดอะ
ที่เป็นจังหวัดอะวิน
เออ
เออใช่เลยใช่เลย
อันเดียวกันเลยวิน
เรียนที่ไหนวะเนี่ย
เรือ
ยัง
กูจะได้ กูแต่กูมีลูกกูยังได้ไม่ให้ลูกกูไปเรียน
สวัสดีคุณยูนิคอร์นนะครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยกูเรียนหนังสือกูไม่ได้เรียนพังงาเรือ
เซ็กซี่มานะสวัสดีครับผม
ปากกาเรือขยี้อะไรวะ
พูดอีกก็ถูกอีก
เฮ้ย
มันกัดเรืออีกแล้วเนี่ย
ไปซากเรือข้างหน้า
คือ กู อยากรู้จริงๆว่ากูเป็นคนเดียวที่มีหอกเหรอวะกูถามจริง
ใช่เรือเดียว
อ่าเออ
ผมมีแต่หอกไม้อะพี่
ก็นั่นแหละมันก็ช่วยเหลือได้ <laughs> สัตว์
ผมกำลังทำอาหารอยู่ไง
อ๋อโอเค
ผมกำลังซ่อมเรืออยู่
แต่ผมมีไม้
ใครว่างก็เอาไปดิหอก
เอาเฮีย
พายอะ
ไม้ผมเนี่ย
เชฟมีกี่คนแล้วเนี่ยไอสัตว์กูถามจริง <laughs> มึงจะเป็นเชฟกี่คนเนี่ย
ผมเป็น engineer เรือเอง
ไม่ผมฟาร์มไม้กับทำอาหารไงก็เยอะ
อ๋อ
เอ้ย
ผมสาย engineer เองเรื่องจัดการเรื่องเฟซเรื่องเรือ
ผมทำเยอะพี่ผมทำเยอะมาก
เราไปหาแพก่อนไหม
เฮียกูก็มีประโยชน์นะเนี่ยกูเดินเล่นเนี่ย
พายอยู่เนี่ยผมพายอยู่เนี่ย
โดดไปเลย
โอเคเราแทงวิเคนออกเรือดิเหี้ย
เฮ้ยพี่มอสโดดไปแล้วเว้ยกูพายไป
มันไป
ไอ้เหี้ยพี่
ทางอื่น
รีบไป
มอสหิวหนีแล้วหนีหนีไอ้เหี้ยทิ้งไปนั่นแหละไอ้เหี้ยคนหิวน่ะ
เฮ้ยพาย พายไปทางอื่นช่วยกันพายช่วยกันพาย
นี่ไงเวลามึงกินน้ำอ่ะมึงกินทีละครั้งไงเติมทีละไอกินครั้งหนึ่งแล้วก็เอามาเติมเรื่อย
มันมีเป็นถังเก็บน้ำไว้ว่าเหี้ยแบบแกลลอนใหญ่เลยอะ
อ่ะ
ๆมี
มีต้องเข้าเนื้อเรื่องก่อนมีเครื่อง
อีกยาวอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนกัดอ่า
กรองน้ำแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยพี่เคนมีเครื่องสูบน้ำแบบคือจะกินก็กดน้ำเอาเลยอ่ะ
มีปืนไหมกูอยากได้ M16 อ่ะ
ใช่เหรอแจ๋วว่ะ
ตีพี่มอสตกเรือได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มีปืนมีปืนมีปืน มีปืนไว้จับสัตว์อยู่มีปืนไว้ยิงสัตว์
เออเครื่องสูบน้ำเออใช่ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ย
มีอยู่จำได้
พี่มอสพี่มอส
พี่เคนอยู่ไหน
อยู่ที่เรือเนี่ยแหละ
นี่นี่พี่
คือก็บอกชัดเจน
โอเค <laughs> อยู่ที่เรือนี่เลยสุด กูตอบพี่อะไรวะเนี่ยอย่างมึนเลยแต่ เตรียมตัวหย่อนเสมอ
ไม่ต้องขึ้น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 
ให้หย่อนเสมอบอกนะ
ได้พี่แป๊บนึง
อ่ารอแป๊บนึงใกล้ๆ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ให้มันติดเอาไม่ติดท่าเลยเอาให้มันติดท่าเลย
พายเรืออยู่พายเรืออยู่
ติดท่า
เฮ้ยไอ้ที่เหี้ยนี่เรามากี่รอบไหมเนี่ย
นี่ก็พายได้เนาะ
มันจะเป็นเนื้อเรื่องเริ่มต้นอ่ะเนี่ยมัน
รอบที่สามอะ
แป๊บนึงนะพี่ ลงเลยพี่ลงเลยลงเลยลงเลย ไป
ใช่
นี่ไง scrap ฟาร์มเต็มเลยเดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่
ไม่มีอะไรอย่างอื่นทำแล้วเหรอเนี่ย
มันต้องเข้าตรงนี้ก่อนมันจะไล่อย่าไปไงมันจะไล่ไปเรื่อยๆไง โอ้ scrap เต็ม
อุ้ยไม่มีอะไรเลย
ต้องปากั้วพี่ต้องปากั้วขึ้นไป
เก็บของข้างล่างให้
เฮ้ยได้กระจก
กูเจอบูปิน
เฮ้ยไฟฉายมาแล้วนั่นแหละบูปินเก็บเลยพี่
อุ้ยในเรื่อง
เฮ้ยมีเสียงด้วย
เออมีเสียงพูดแล้วตอนเนี้ย อัปเดตมากี่ปีกี่ชาติแล้วพี่
9th of January. Kakul won't accept
กดเฮดเพื่อปิดกูรำคาญ
2nd of February.
เออปิดดีกว่ารำคาญเหมือนกัน
เออพูดไปเหมือนกูฟังรู้เรื่องอะเนาะ
อ้าวมีอัน
เก็บให้หมดเลยพี่โน้ตจำเป็นมากพี่โน้ตจะพาเราเข้าเนื้อเรื่อง Easter egg ด้วย
Radio still works apparently.
เนี่ยเกมมันเอียนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยกูรอไปนานๆกูเริ่มเอียนแล้ว
เฮ้ยเทปไหมวิน
เดี๋ยวเหมือนกันนี่แหละเซฟทำให้เล่นไป
เทเวียนเนี่ย
เชฟเอียน
เชฟเอียนสัตว์
ไอ้
อุ้ยมีคนอยู่ข้างบนเรือด้วย
เนี่ย
มี
คือปีอะไร you can research like
เฮ้ยนี่ไงรีไซเคิลนี่ไงพี่คีเครื่องรีไซเคิลมาแล้ว
มันรีไซเคิลอะไรได้
หน่วยเงินไงพี่หน่วยเงินไงพี่
อ๋อ
หน่วยเงินซื้อเบ็ดอ่ะซื้อเหยื่อล่ออ่ะ
ไอวินเราจะย้ายกล่องไงวะ
ฮะ
อ่ะพี่เรียนให้ละ
กด X ไง
ว่าแจนฮีผมขึ้นไปข้างบนอยู่นะพี่แป๊บนึงพี่เซฟไม่ไปโคตรไวเลย
เฮ้ยเรามีเอนี่วะ
ทาร่า
เอ้านิว
นี่ไงพี่อันนี้แหละพี่ตัวละครตัวใหม่ที่มันล็อกอยู่เนี่ยไงหนึ่งตัวละ
อุ้ย
ท็อป
คืออะไรอ่ะ
พี่ตัวละครที่พี่สามารถเลือกได้ตอนหน้าเมนูอ่ะพี่
อ๋อ
ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งตัว
แจ๋ว
มันแฮกเอาไม่ได้เหรออยากได้หมดเลย
ได้มีวิธีแฮกเอาอยู่
เออกูแฮก
เฮ้ยน้องใจเย็นน้อง
มันต้องลง mod มันต้องลง mod
คือกูอยากได้ตัวแปลกๆอ่ะ
ดูเรือแล้วดิเรือเราโคตรใหญ่อ่ะสร้างมันใหญ่
ย้ายเรือเปลี่ยนเรือมาอยู่เรือนี้ถาวร
เฮ้ยฟิล์มกูเริ่มร่วงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เราจะสร้างทำที่ใหญ่ๆขนาดนั้นมันนะ
นั่นสิ
แต่เครื่องยนต์ไงสัก15เครื่องยนต์
เออตอนนั้นเราก็ใส่ตอนเท้าสั้น
เออไอสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูเรือของเราจากข้างบนดิตัดกูนึกว่า CPU อ่ะไอ้สัตว์ เหมือน CPU เลย
เออมันจะตุลัดเลย
อ๋อ มันนี่ที่หลักของเนี่ย
กูนึกว่าสล็อต CPU ไอ้เวน Intel Core i12 ไอ้ Core i9 Gen 12
อู้ยครับโอเค
เก็บของหมดยัง
หมดแล้ว
น่าจะหมดละ
เดี๋ยว
แต่ใต้ทะเลรู้สึกก็จะใต้ทะเลน่าจะมีเยอะอยู่นะ
แค่เศษเหล็กไม่มี iron
มี scrap อ่ะส่วนใหญ่เป็น scrap หมดเลย พิกัดต่อไป
เรามีฟื้นไปบอกว่า
scrap ต้องใช้ไหม scrap มันเอาไว้ย่อยเป็นหน่วยเงินหรือเปล่า ฮะ
ไม่รู้เก็บไว้
เก็บไว้ก็ได้นะ
มันไม่เยอะไปหน่อยเหรอวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรายังเก็บไม่หมดพี่เคน
หรอเก็บ
เรายังเก็บรถไม่หมด
กูมาเด็กดีกว่าวะอยากกินแซลมอนมานานละ
แสดงว่ามันมี quest ใต้ทะเลใต้ทะเลมีของนี่นะลืมบอก
เฮ้ยพี่มอส
เดี๋ยวกูลงไปใต้ทะเล
พี่มอสขึ้นไปเช็ค quest ข้างบนให้ผมหน่อยดิ
เฮ้ยกินข้าวกินน้ำก่อน
quest ยังเก็บไม่หมดเพราะผมกดดูในสมุด
เอาปลาไปดิพี่เคน
ไม่รู้ตำแหน่งที่ต้องไปนะ
คิมขอเหล็กเลยสักสองอันสองอันมีปะ
สองอันดับไปแล้ว
น้ำฝากเติมด้วยนะ
โอ้โหเป็นกัปตันภาษาอะไรเนี่ยไม่เติมน้ำ
เอา
กูเป็นกัปตันที่ไหนกูไม่ได้เป็นกัปตัน
ได้กิมเก็บ
พี่เคนนี่ไงพี่เคน
ใช่ทุกคนเป็นลูกเรือฮะว่าไง
นี่
เครื่องปั๊ม
ไหน
เครื่องปั๊มพระ
นี่อยู่นี่ไงพี่ข้างพี่วินทำอาหาร
อ๋อ
เนี่ยเครื่องปั๊มพระ
แล้วรีไซเคิลอะไรอ่ะ
ปั๊มพระเสร็จพี่บอล
ไม้หมดแล้ว
ต้องเอาของวางใส่เหรอ
เอา scrap อะใส่เข้าไป
อ้าวอ๋อแบตเตอรี่อ้าวแบตเตอรี่วางมาจากไหนอ่ะ
แล้วถอดทำไม
ถอดทำไมไม่ใส่ไปก่อน นี่ไงเครื่องปั๊มพระเถื่อนอ่ะเขาพี่บอล
เครื่องปั๊มพระ
เออ
ออกมาแล้วนะ
อ๋อเครื่องพี่มอสดีอย่างนี้เลยเหรอนึกว่าปั๊มด้วยมือ
เจอโน้ตครบยังอ่ะ
ที่จริงไม่ใช่ปั๊มพระหรอกปั๊มกัญชา
ไอ้เหี้ยใต้น้ำไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มันอยู่ข้างบนซิปมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันได้มีสักแผ่นสองแผ่นแหละเพราะเนี่ยมันไม่บอกพิกัดต่อไปเว้ยมันยังไม่บอกเลยนั่งอ่านพิกัดยังไม่บอก
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูข้างบนนะ พอจำได้
น่าจะอยู่ชั้นบนบนนะพี่มอสขึ้นไปซื้อไปเลย
หาทางกระโดดขึ้นไปอยู่
มันปั๊มมันนี่พอมันปั๊มเสร็จใช่ไหมพี่เอา scrap ปั๊มเสร็จพี่จะได้เป็นหน่วยเงินอ่ะไปซื้อเหยื่อล่อ
มันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเลย
เนี่ยพี่มันจะเป็นก้อนเนี้ยพี่ไหนไปแล้ว พี่เคนกูหายไปแล้ว
กูอยู่ใต้น้ำเลย
ใต้น้ำไม่มีอะไรเลยพี่
มีดิมีฉลามกำลังแดกกูอยู่
นั่นแหละ ทำได้ดีละ
ใช่เหรอใต้น้ำไม่มีอะไรเลยเหรอ คุ้นๆเหมือนเคยมาเก็บของอะไรใต้น้ำ
เก็บเหล็กอะไรพวกนี้
ดอกอ๋อ
ตอนนี้เรา
แล้ว quest เจอไหม
ยังไม่ครบก็อยู่ quest อยู่ข้างบนพี่เคนเนี่ยสกุลเงินเนี่ย อันเนี้ยคือสกุลเงินจากเครื่องปั๊มนะ
อ๋อไอ กองขยะ
เฮ้ยผมเจอแล้ว
สวย
ดูให้หน่อยครบยัง ถ้าครบจะได้กลับเรือ
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
แล้วสกุลเงินเนี่ยเก็บไว้ในไหนวะเนี่ย
มันมีเป็นไอเนี่ยกระเป๋าอะกระเป๋า เคสอะ
Everything is just so secret. I mean, I don't even know their real names.
เอ้ยมันกัดเนื้ออยู่เหรอ
ทำจนกูง่วงแล้วเนี่ย
ก็กดตัวปิด
ฉลามกัดเนื้อ
กูปิดไปแล้ว
Together we would find a way out of this mess.
ยังไม่ครบอีกเหรอ
ยังไม่ครบยังไม่รู้พิกัดต่อไป
ผมแยกของพวกเมล็ดอะไรนี่ก่อน
Maybe the radio picked up something.
ไอ้ blue seed red seed มันคือที่อะไรวะ
ดอกไม้ไงแต่ละสีไง
พี่ซีเปล่าดูดี
เออมึงคุยผู้หญิงด้านบนเนี่ย
นะ
คุยแล้ว
นี่อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงครบแล้ว
ไม่ได้เก็บกระดาษเลย
นี่ไงต่อไป8209ครบแล้วเซฟมาได้เลย